สวัสดีครับพวกเรา
สวัสดีครับ
The LPT Studio วันนี้เราอยู่กับผมเบส
The
LPT ครับ
ผมพฤกษา70 The LPT ครับผม
ผมจันเจ้า LPT ครับผม
ผมชื่อไคโดครับไอ้พิถีครับ
ผมกิต RPT ครับผม
ผมฮองเต้ LPT ครับ
วันนี้เราจะมาทำอะไรครับ
วันนี้เราจะทำมาทำ challenge มาม่าเผ็ดกันนะครับ มี option เสริมอะไรครับ
คือเราจะมีพริกป่นพริกชี้ฟ้าพริกขี้หนูกันนะครับ ทุกคนต้องโดน
ใช่ เราเราจะไปซื้ออุปกรณ์ที่ไหนครับ
ตลาดอัศวิน
อาเซ
แฮ่
ตลาด
ตลาดไหนเอาดีๆ
ครับ อัศวินครับ ใช่ป่าวะ
ไป
ไม่ใช่
อัศวินอ๋อตลาดหลัก
ตลาดออมสิน
ตลาดออมสิน
ออมสิน
ตลาด
ครับ
ครับออมสินออมสิน
ออมสิน
โอ้โห เราไปดูการซื้อของของเราเลยดีกว่า
ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่ตลาดออมสินแล้วนะครับ
เอาเลยเหรอ
เดี๋ยวเราจะไปซื้อพริกป่นแล้วก็พริกชี้ฟ้ากันนะครับผม คนคือคักนะ
ทุเรียนสวยพี่ทุเรียนสวย
เฮ้ยเฮ้ยมีทุเรียนมีทุเรียน
พริกชี้ฟ้าลูกชี้ฟ้า
ชี้ฟ้าอยู่นู่นใช่ไหมฮะ
ขี้หน
พริกขีู้หนู
เอาอย่างละสิบบาทครับ
ก็ขาย อันนี้ที่แด้นะลูกขี้หนู
เนี่ย
เออ
ชี้ฟ้า
นี่ครับ ขอบคุณครับ โอเคครับ หลังจากเราไปเดินตลาดมานะครับ เราก็ได้พริกขี้หนูนะครับพริกชี้ฟ้าครับ อีกอันหนึงเป็นพริกป่นนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะให้ผู้โชคดีนะครับ สุ่มกงล้อครับ แล้วก็ใส่ลงในมาม่าครับผมนี่นะเราจะสุ่มกงล้อนะครับ
จันครับจันครับ
ทุกคนจะได้ใส่พริกทั้งหมดทุกอันนะครับ แต่อยู่ที่ว่าใส่มากหรือใส่น้อยนะครับผม
จันครับจันครับ คนแพ้โดนอะไรครับจัน
ไอ้บักเก็ตนะครับคนแพ้ก็จะโดนเนี่ยราดน้ำแข็ง
เราน้ำแข็งไง
เออ
เห็นไหมน้ำแข็งก้อนใหญ่ๆเลยปึ๊บโอ้โหแหละอีกา
ก่อนนะครับผม อ่า เอาเลย
Let's go
เลขที่ออก
เลขที่ออก
พริกป่นสามช้อนครับผม
โอ้ยพี่ฝน
อ่า
เต้ไม่รอดแล้วเนี่ย
แกไม่รอดแน่
เอา
ไม่งเอาเอาตัวแรงอะนะ
ตาย อุ้ย
โอ้ได้พริกป่นห้าช้อน
พริกป่นห้าช้อน
เออให้เต้ให้เต้ใส่ให้เสร็จก่อน
พี่กิตได้พริกป่นห้าช้อนครับ
เดี๋ยวรอพวกพี่สองคนใส่เสร็จก่อน
Let's go ไปพี่กิต
โอเคตากูก่อนตากูก่อน
ตาพึกเจ็ดศูนย์นะครับผม
ใส่ใส่ใส่
ไอ้นี่แหละเนี่ยเสื้อเนี่ย
กูจะโดนเนี่ย
ไอ้นักมวยนี่แหละ
เอาดิ Let's go Let's go ดิ
กูรู้อนาคตไง
ไม่จะมี
ไง
ทำไงวะเนี่ย
ห้าช้อนครับผม
น้อยสุดคือหนึ่งช้อนไง
โอเค ไปเลยครับจานพฤกษาครับ
เอามา
แกไม่รอดแน่ นี่ไงสี่ช้อน โอเค สี่ช้อน let's go แย่ละแย่ละไอ้เหี้ยหนึ่งในพวกเราต้องมีคนโดนหกช้อนอ่ะ
เนี่ยรอบรอบแล้วกูกินยังไม่โหดขนาดนี้รอบนี้โหดเกิน
เดี๋ยวเพิ่งอย่าเพิ่งกดไหนอย่าเพิ่งกดไหน อ่ะหมุนตีดิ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 เฮ้ยเฮ้ย
หกช้อน
หกช้อนนี่ไงหนึ่งสอง สามสี่ห้าชั้นเดียว
หก
ไปตายพี่
และนี่ใส่ด้วย
หนึ่งหรือสองเวียดกันไปไม่ได้ระวังระวังกระชอด้วย
มันก็มีขีดอะ
ไปสอง
โอ้ยสองเหรอวะยังก็ได้หนึ่ง
อ้าวได้หนึ่งได้หนึ่งเหรอเนี่ยอะไรกันครับเนี่ย
เออยังดีกว่าหก
อ้าวโคตรล็อกมงอ่ะ
กูบอกแล้วว่ากูรู้อนาคตไงไอเบสจะโดนอันเนี้ย
ล็อกมงล็อกมง
มีกันไกรป่ะพี่ แกะไม่ออกอ่ะ
อีกาไปหนึ่งช้อนครับ
อีกตอนนิดเดียวอีก
รอบนี้ก็จะมาหมุนวงล้อวงล้อพริกขี้หนูนะครับ
รอบนี้รอบนี้ผม
เริ่มกันเลยนะครับ
ผมขอผมขอก่อนเลย
เริ่มที่พี่เบสเลยนะครับผม
วงล้อนะครับ
ตัวรอดอันแรกไป เดี๋ยวอีกสองอัน กินกินลองท้องหน่อย
เฮ้ย
อืม
พี่กี้หนูสามช้อนครับ
ทุกคนเลย เดี๋ยวได้เข้าโรงพยาบาลนะ
พี่กี้หนูสามช้อนนะครับหนึ่งสอง
มึงลองท้องเลยเดี๋ยว
แต่พี่แค่โดอะไข่โดพี่ไข่โด
พี่ไข่โดพี่ไข่โด
เดี๋ยวเข้าโรงพยาบาลนะ
พี่ไข่โดได้หกได้
ไข่
เอ้ย
หนึ่ง
หนึ่งเอ้
เรื่องดีอย่างวะ
ย
ฮ่าฮ่า
เฮ้ย กดลบตรงนี้มาครับตาผมครับ
พี่เบสเท่าไหร่นะ
ได้ได้สาม
สามไอจันน่าสี่
ได้อะไรได้สี่เหรอ
ห้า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 
เฮ้ ยนะครับ
สอง
สองสามสี่ห้าอีกา
วันนี้เหมือนกูดวงดีวะเฮ้ยเฮ้ย
มามามา
ดวงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องแทงใกล้ปากเกิน
เฮ้ย สี่ช้อน
โอ้ ไม่ได้สีเหลือง
โอ้ย
อุ้ยอะไรอ่ะ ได้อะไรได้อะไร
ได้สี่
สี่ช้อน
เอ้ยหกกับสอง
สาม
ต่างกันสอง
ผมผมใจ
ได้สี่ใช่ปะ
เท่า
ผมใจดีผมให้พี่หกไป
คนไหน
ให้ผมกดให้ไหม
หกหรือสองจะรอดหรือไม่ Let's go แมว
แดงกับน้ำเงิน
ได้สองช้อนนะครับผม
เรียบร้อย
มึงซอยดิมึงซอยดิ
เรียบร้อย หนึ่งสอง
ลุ้นไหมลุ้นไหมได้ลุ้นไหม
เดี๋ยวกดให้เดี๋ยวกดให้
โอ้ลุ้นมากเลยลุ้นมากเลย
ลุ้นไหม
อ้าวหกครับโอ้โหเธอ เจ็บจี๊ด
แต่ แต่ไอ้ตาย โอเคไม่เหลืออะไรใช่ไหมเหลือที
กินนมอ่ะ
โอเค
ตอนนี้เราก็ได้ใส่พริกป่นแล้วพริกขี้หนูไปแล้วครับเหลือพริกชี้ฟ้านะครับ เราก็จะทำการการสุ่มกันนะครับเริ่มที่ผมเองผมยกโชคร้ายไปแล้วเมื่อกี้
เลยเล่นพี่เต้เลยเล่นพี่เต้เลย มันไม่ใช่ปัญหาปล่อยให้ความทุกข์เป็นของตัวเอง
อ่ะแล้วผมจะได้เท่าไหร่ครับ
ขอให้ได้สีเหลืองสำหรับกู
แล้วอะไรจ๊ะ
ห้าช้อน
ห้าช้อนเรียบร้อย
ห้าเลยเหรอวะ
โอ้ยห้ากับหกเอาผมตาผม
โอเคตาพี่กินเลยพี่กินสาม
สองนับ
สี่
สี่ห้าโอเค
ห้าห้าห้า
แน่แน่ๆอยากหกก็ไม่บอก
ติดใจอะดิ อ่าตาผมตาผม
ไปพี่กินแล้วครับ
ใจชี้นะ
เฟียวฮึบฮึบ
สามช้อนอืม
อ่ะ
โอเค โอเค
หายไปไหนหมดวะเนี่ย
หนึ่ง
ได้อยู่ได้อยู่
เราอยู่เท่ากับ
สอง
มีแค่เส้นเดียวไอ้เหี้ย
สามโอเค
ขนลุกแล้ว
โอเคครับตาผมนะครับ
ต่อไปต่อไป
ตาพึกครับ ตาพึก
หกยังอยู่ครับทุกคน
หกยังอันตรายอยู่
กูโดนหกนี่ฮาเลยนะ
สี่ ไม่ มันมาเสี่ยงผมไง
เดี๋ยว โดนสี่ทุกอันจ้าตอนเนี้ย
สี่สี่
รอบนี้ผมให้มั่งรอบนี้ผมให้มั่งเนี่ยผมเยอะแล้ว
โอ้ยแต่นี่มึง
อุ้ยแล้วน้ำมันมีแค่อันเดียวได้ไงประเด็น
เอ้ยเอ้ยอย่าอากาศผิด
เอาไป
เฮ้ยยังใจเย็นดิ
เซเว่นอยู่ข้างนี้
ฮะ
เซเว่นอยู่ข้างนี้
โอเค
ต้องวิ่งไปแล้วเนี่ย
สี่เหรอ
มึง
ใช่
นี่มึงรักกูเหมือนที่กูรักมึงนั่นแหละ
จันเจ้าครับ
เฮ้ยไม่เหลือหกตลอดเลย
เอา ดูชุ่มฉ่ำจังเลย
ถ้ามึงได้หกนี่กูห้าเลยนะไอ้
มันเยอะ
สองโอ้แย่แล้วแย่แล้ว ดูกันว่าจะเป็น ว่าจะตายที่ใคร
ได้หนึ่งได้หนึ่ง
ยังยัง
เท่าไหร่นะ
สองสอง
สอง
สองใช่ไหม
โอเคหนึ่ง
เมื่อกี้มึงสงสารกูไหม
นี่เฮ้ย
ผลักดันด้วยความแค้น
ผมได้ดวงดีมาตลอดเดี๋ยวรอบนี้ถ้าผมได้หกนี่ผมไม่ไหวเลยนะ
ภาษาอะไรครับ
ภาษาอีกอ้ากูได้หนึ่งแล้วกูรอดแล้ววันดี
เอ้ย กูเครียด
นี่ใครโดนผมใส่ให้ผมใส่ให้
วันนี้ วันนี้ใครโดนโชคดีเยอะว่ะ
เออโอเค
เบสเดี๋ยวกูใส่ให้มึง
ไม่เป็นไร กูใส่เอง กูกูรักตัวเอง ไอ้เนี่ยไอ้ทอไอ้เครียด โอเค ผมหกช้อน
วันนี้กูจะเป็นแชมป์อ่ะ
ผมหกช้อนนะแค่นั้นแหละ
คนคนต้องคน
หมดใจปัญหาหนึ่งสอง
ไม่ค่อยละเอียด
สาม
เจ้าไม่ค่อยรักกูเหมือนกูรักมันเลย
สี่ ห้า
โอ้โหแล้วมึงดูมึงใส่ให้กูสี่ช้อนมึงเนี่ยจัดหนักจัดเต็มทุกช้อน
โอ้โห เฮียพี่ ใครแพ้โดนไอบักเก็ตนะครับ เราจะเพิ่มกินภายในสามสองหนึ่งกดไลค์ขอบกันละเกือบทีมงานครับผมหูดับมาครับเนี่ย โอ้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 
ยังยังหมายถึงเผ็ด
ไม่หมดยังไม่หมด
เออ
โอ้ย
ช่วยด้วย
พี่ชู
ไม่ไหวโอ้
ไปนะห้ามใครถึงชูนะ
ทานน้ำได้ไหมดวน
ถ้าคุณกินน้ำคือคุณแพ้เลยนะครับ
เขาบอกว่ามันอร่อยวะไม่อร่อยเลย
ยอมแพ้แล้ว
ช่วยด้วย ยัง คนตายนี่มันอะไร ยังไม่หมด ยังแพ้แล้วเหรอ
ยอม แดกน้ำนี่เลยไหม
ไอ้เหี้ยมึงถือเขาใส่ของกูวะเนี่ยสัตว์
พอแล้วพอแล้วเผ็ด
กินได้เลยปะ
อย่าไปลองทำตามเองที่บ้านนะครับผม อันนี้เป็นแค่คอนเทนต์นะครับผม
อย่าหาทำนะครับ เอ
ยอมแพ้ครับ
แล้วก็ได้คนทำโทษแล้วนะครับทั้งหมด
พวกเราเอง
สี่คน
หมดหมดตี้ มีคนด้วยแหละมีผมเบสครับ
ผมเจนเจ้าครับ โดน
มีผมกับใครวะ
เออทำไมดูทำไมดูแผ่วกันหมดเลยอ่ะ
รู้จักปากก็จะรู้ฮะ
ซึ่งพวกเราโดนไอบัคเก็ตนั่นเองไม่ชอบ
ถ้าถ้าชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมฝากกด
กด
ดูพูดมัน
ไลค์
กดแชร์
มันที่มันยังไงนี้
กด subscribe และและอะไร
กดกระดิ่ง
แล้วกดกระดิ่งให้กับ
ใช่กดกระดิ่งด้วย
กดกระดิ่ง
พวกเรา
กดกระดิ่งกดกระดิ่ง
ให้พวกเราด้วยนะครับ
กดกระดิ่งด้วย กิ้ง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 
ครับถ้าอยากถ้าอยากเห็นแล้วพวกเราทรมานแบบคลิปหน้าก็กดไลค์กดให้พวกเราด้วย
เออ
ทรมานที่ไม่ใช่นี้นะ ไม่ไหวละ